ทำอะไรกันอยู่ไว้ทำจานเดี๋ยวเฮ้ย เอา แตก เฮ้ย ใครทำจานนี้วะ มึงไม่เห็นหรือไงว่าหมูมันไม่สุกนะ มึงจะให้ลูกค้าเป็นหูดับหรือไงโอ้โหแล้วเขาสร้างไข่ฟองนึงมึงเอาอะไรไปเขาไข่ทั้งใบไอ้เวนมึงไปทำมาใหม่ แล้วไข่นี่ด้วยไข่นี่ก็ต้องทำใหม่ เฮ้ยเอาพามาดิเข้าตากูเอาไอ้ ยืนทำอะไรฮะ
เฮ้ยใครถามไหมโต๊ะแปดอะ
อะไรอีกอะ มีปัญหาอะไร
ลูกค้า complain ชิบหายเลย
อันไหนเอามาดูดิ
ลูกค้าสั่งสเต็กสุกกลางแต่สุกแค่ตรงกลางเนี่ย เขาด่าชิบหายเลย
โอ้โห ไม่เก่งกูจะขึ้น ใครเป็นคนทำ ไม่ฮะ มึงเป็นคนทำใช่ป่ะ ฮะไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่รับไอ้กำเนี่ย มึงทำไมมึงไม่สอนน้อง
ผมบ่รู้ครับ
ไปดูแลลูกค้าดีกว่าให้พวกฝ่ายนี่ทำงานกันไปซะ
ใครเป็นคนทำ
หนูเองค่ะ
อีนี่ใคร
คนล้างจานครับ
แล้วมึงให้มันมาทำสเต็กกูได้ไง
ออออเดอร์มันหลายครับ แล้วก็ ผมเฮ็ดบ่กันบ่ทันก็เลยให้น้องช่วยเฮ็ดครับ
โอ้โหอะไรวะเข้ามามีแต่ปัญหาเนี่ยลูกค้าโต๊ะเจ็ด complain อีกแล้ว
โอ้ย มีอะไรอีก
โอ้โหออเดอร์ที่สั่งไปเนี่ยลูกค้าสั่งสุกรคั่วพริกเกลือโลกันแต่ได้สามชั้นทอดน้ำปลาไม่แหกตาดูล่ะที่พูดไปอ่ะ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงวะ มันผิดพลาดอะไรบ่อยขนาดนี้วะ เราก็ทำดีแล้วเลยเว้ย แต่พวกมึงอะทำไม่ดี ไหนมันมีปัญหาอะไรบ้าง
โอ้โหไม่อยากจะพูดเฮียเยอะมาก ป๋าเอาอะไรเนี่ย
เออสสสเต็กเนี่ย
สเต็กอะไร
และและก็ยำมะม่วงเฮ้ยน้องยำมะม่วงอีกทีหนึ่งยำมะม่วงยำมะม่วง
เออรู้แล้ว อะไรโอ้ย เอาน้ำปั้นปั้นโอ้โหมันปั้นเลย
ไงไอ้น้องทั้งหมดไม่เอาแล้ว
อ้าวแล้วที่จดมาทั้งหมดก็ไปหมดอะไรโอ้
ไอ้น้องออเดอร์พี่ได้ยัง
ออเดอร์อะไรวะ
ก็ไปส่งลูกค้าเนี่ยพี่ยังไม่ทำอีกเหรอ
ไปคุยกับเฮียเจ้าของร้านตัวเองไปโอ้ย
เอาเฮ้ยออเดอร์กูว่ะ
ผมอยู่ต่อหน้าลูกค้าผมก็เอามาบอกเฮียนี่แหละ
โอ้ ฟังแล้วกูเศร้าเลยวะ ลูกค้าก็เยอะ ร้านกูก็กำลังจะเจ๊ง กูยื้อไว้ไม่ไหวแล้ว ระบบไม่ดีเลย ไป พวกมึงออกไปจากครัวกูซะไป ไป
ผมบอกพี่แล้วแต่พี่บ่ฟังผม ผมบอกให้ใส่จีโพส
มึงแพ้มอะไร กูฟังไม่รู้เรื่อง มึงพูดกลางดิ
ฟังไม่รู้เรื่อง พี่ฟังผมนะพี่ ทำไมพี่ไม่ใช้จีโพส ระบบมันก็มีเนี่ยมันก็ดีเนี่ยก็ใช้ไปดิ พี่ก็พูดเอ้ยอย่าไม่เอาไม่เอายุ่งยาก จะมาโวยวายทำไม จะเป็นครัวยุคหินหรือไง
มันเปลือง
พี่ตั้งใจฟังผมนะ ร้านที่ดีเนี่ย มันต้องเริ่มจากระบบที่ดี ผมบอกพี่อยู่ว่า sunmi เนี่ยมันช่วยพี่ได้ เชื่อผม เปิดใจสักครั้งหนึ่งนะพี่นะ ร้านเราเนี่ยมันยังพอไปต่อได้
พี่เข้าใจแล้ว ร้านอย่างพี่จะเปิดใจใช้ sunmi จีโพ แค่เปิดใจใช้ sunmi จีโพสรับออเดอร์เองก็ง่ายง่ายลูกน้องก็มีเวลาไปบริการลูกค้ามีบริการลงเมนูให้ฟรีพร้อมใช้งานได้ทันทีไม่ต้องมานั่งปวดหัว support ตลอดอายุการใช้งานใช้งานง่ายจะ low เทคโนโลยีขนาดไหนก็เข้าถึงง่ายช่วยให้ธุรกิจของคุณราบรื่นอย่าลืมนะครับเปิดใจใช้ sunmi จีโพสครบจบในเครื่องเดียว สั่งซื้อได้แล้วตอนนี้ที่ sunmi ที เอช ทุกสาขาทั่วประเทศหรือช่องทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มพร้อมรับส่วนลดสุดพิเศษสำหรับท่านที่ดูคลิปนี้เท่านั้น